สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่าน ผมมีพระมาให้ชมกันหนึ่งองค์ครับ ครับนี่คือพระหลวงพ่อคูณปริสุทโธรุ่นเสกตะกรุด เสาห้า พศสองห้าสามสาม ที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ ครับพระ หลวงพ่อคูณองค์นี้ครับเป็นพระเนื้อผง เนื้อผงจะฝังตะกรุดนะครับอยู่ตรงประมาณ นี่ครับชายจีวรนะครับชายพระสังฆาตินะชายจีวรนะครับ จะมี รูปนะครับ นะครับองค์หลวงพ่อคูณหันข้างหันข้างก็ท่านั่ง ก็จะเป็นครึ่งองค์นะครับครึ่งองค์หลวงหลวงหลวงพ่อครับจะมีตัวหนังสือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ครับเป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อผงจะออกสีนวลๆนะครับ พระองค์นี้ออกปีสองห้าสามสามนับเสาห้าพศสองห้าสามสาม ด้านหลังด้านหลังก็จะมีนี่ครับยันนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือครับรุ่นเสกตะกรุดเสาห้าพศสองห้าสามสาม ที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับพระ หลวงพ่อคูณรุ่นนี้นะครับเป็นเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับลูกศิษย์ ส่วนใหญ่ก็จะเช่าหามา ติดตัวนะครับเพราะว่าเป็นเป็นหลวงรุ่นที่หลวงพ่อเมตตาจารย์ตะกรุดนะครับตะกรุด ครับก็จะมีมวลสาร ทั้งมวลสารผงเก่าเป็นจีวรเกศานะครับผงยาสูบของหลวงพ่อนะครับ รุ่นนี้มีเอกลักษณ์พิเศษคือถ้าถ้าสั่นจะมีเสียงดังนะครับเดี๋ยวจะสั่นให้ดูนะครับ นะครับจะมีเสียงดัง แก๊กๆนะครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าหาแล้วก็มาสะสมกันนะครับรุ่นนี้ครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ